สวัสดีครับทุกคน วันนี้รายการเซกอรอสาระจะมาบอกเล่าให้ฟังเกี่ยวกับคลาสหรือตำแหน่งต่างๆ ที่สามารถจำแนกออกมาได้ในเกม League of Legends กัน ซึ่งถ้าพูดถึงตำแหน่งแล้วหลายๆ คนก็อาจจะนึกถึงตำแหน่งที่แบ่งเป็นเลนนะอย่างเช่นเลนบน เลนกลาง ป่า AD Carry หรือว่า Support เพราะนั่นเป็นสิ่งที่เราเห็นแชมเปี้ยนแต่ละตัวถูกนำไปเล่นอยู่บ่อยๆ แต่ก็จะมีหลายครั้งที่แชมเปี้ยนเหล่านั้นก็สามารถสลับเลนไปอยู่เลนอื่นๆ หรือตำแหน่งอื่นๆได้ เพราะว่าแชมเปี้ยนเหล่านี้ไม่ได้ถูกล็อกอยู่เพียงแค่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง แต่พวกเขามีคลาสหรือว่าการจำแนกประเภทตามคุณสมบัติของแชมเปี้ยนแต่ละตัวนั่นเอง โดยวันนี้เราจะมาพูดถึงคลาสแรกนั่นก็คือ Fighter กันก่อน Fighter หรือว่า Bruiser เนี่ยเป็นกลุ่มแชมเปี้ยนโจมตีระยะประชิดที่สามารถทำได้ทั้ง damage แล้วก็รับ damage ไปพร้อมๆกัน มี skill ที่ช่วยให้สร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องได้ง่าย แล้วก็มีพลังป้องกันในระดับหนึ่ง พวกเขาชำนาญในการต่อสู้ระยะยาว แต่ด้วยความที่แชมเปี้ยนส่วนใหญ่เป็นตัวระยะประชิด แถมยังขาด skill พุ่งสำหรับบางตัวด้วยทำให้ถูก kite ได้ง่ายครับสำหรับคลาสนี้ Fighter จะสามารถแยกเป็นคลาสย่อยได้อีก 2 ประเภทได้แก่ Diver และก็ Juggernaut ครับ Diver จะเป็นคลาสย่อยของ Fighter ที่จะมีความพลิ้วไหวมากกว่า Juggernaut มีความสามารถในการเข้าถึงเป้าหมายสำคัญ และบังคับให้เป้าหมายหรือว่าเพื่อนร่วมทีมของเป้าหมายเนี่ยต้องหันมาสนใจแล้วก็จัดการกับเขาก่อน เพราะว่าถ้าปล่อยตัวของ Diver ไว้นานเนี่ยเขาอาจจะสามารถเก็บแนวหลังคุณได้หมดทั้งทีมเลยก็ว่าได้ แชมเปี้ยนประเภท Diver ก็จะเป็นพวกคามิลที่มี hookshot ไว้เข้าถึงเป้าหมายจากระยะไกล แต่ก็ยังมี Passive อย่าง Adaptive Defense มากัน Damage เมื่อเข้าถึงเป้าหมายแล้ว อีกตัวอย่างก็คือ Jarvan 4 ที่มีทั้งความถึกและก็ skill ในการเข้าถึงระดับหนึ่งเพื่อเข้าไปล็อกศัตรูตัวสำคัญ หรือแม้กระทั่งฆ่าศัตรูในบางจังหวะโดยขึ้นอยู่กับการออกไอเทมของคุณ โอลาฟก็เป็นแชมเปี้ยนที่ถือว่าอยู่ในประเภทนี้เหมือนกันครับ เพราะว่าเขามี Ragnarok ที่ทำให้ไม่โดน CC และวิ่งเข้าหาศัตรูได้เร็วขึ้น แถมยังมี damage มหาศาลเมื่อเข้าถึงตัว และความถึกในระดับหนึ่งจากการดูดเลือดครับ และยังมีแชมเปี้ยนอีกมากมายครับที่ถูกจัดอยู่ในประเภทนี้ครับ ได้แก่ตัวอย่างไดอาน่า อีลิส เฮคาริม อาริเลีย เคน เคลต ลีซิน แพนธีออน เร็กไซ เรเนกตัน เรงกา สกาเนอร์ ไว วอร์วิก วูคอง แล้วก็ซินชาวครับ อีกประเภทของ Fighter ที่ทุกคนน่าจะคุ้นชื่อกันดีก็คือ Juggernaut ครับ Juggernaut จะเป็นคลาสที่มีความสามารถในการทำ damage และรับ damage ได้สูงมากๆ และกับการที่พวกเขาไม่มี skill พุ่งเข้าถึงเป้าหมายสำคัญในทันที แชมเปี้ยนเหล่านี้ถ้าไม่มีจังหวะในการ teleport ลงข้างหลัง หรือจังหวะที่จะ flank เข้าจากด้านข้าง ก็แทบจะต้องติดอยู่ด้านหน้าของ teamfight แล้วโดน kite ไปเรื่อยๆตลอด ส่วนแชมเปี้ยนที่เป็นคลาส Juggernaut แบบจ๋าๆก็ต้องดาเรียสเลยครับ เพราะว่าเขาคือหนึ่งในแชมเปี้ยนที่น่ากลัวที่สุดเมื่อเข้าถึงตัว และเป็นแชมเปี้ยนที่อ่อนแอที่สุดเมื่อโดน kite และไม่มีแฟลชแถมเขายังจำเป็นต้องใช้เวลาอยู่ข้างๆคุณสักพักเพื่อสังหารคุณอีกด้วย อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ Mordekaiser ครับ แชมเปี้ยนที่ทุกสกิลมีการจำกัดระยะหมด และมีเงื่อนไขในการเข้าถึงคือการใช้ Death Grasp เพื่อดึงศัตรูเข้าหาตัวและต่อคอมโบอื่นๆ แต่ถ้าทำสำเร็จแล้วศัตรูที่ไม่มีวิธีในการหนีออกก็จะต้องพบกับความตายในทันที Aatrox ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจ เพราะว่าเขาเป็น Juggernaut เพียงตัวเดียวที่มีสกิลในการพุ่งอย่าง Umbral Dash เพื่อพุ่งข้ามสิ่งกีดขวางและย่นระยะได้บ่อยๆ แต่ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ที่ระยะในการสร้างความเสียหาย และเงื่อนไขของ The Darkin Blade ถ้าเกิด Aatrox ไม่สามารถเก็บ reset ของ World Ender ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เขาจะตกเป็นเป้าหมายในการ kite ทันที ส่วนแชมเปี้ยนตัวอื่นๆที่อยู่ในคลาส Juggernaut ก็จะมี Dr. Mundo Garen Illaoi Nasus Sett Shyvana Trundle Udyr Urgot Volibear แล้วก็ Yorick ครับ โดยปกติแล้วพวก fighter จะสามารถต่อกรกับ Assassin ที่ไม่สามารถ burst พวกเขาลงได้ รวมถึงแท้งที่ไม่สามารถล้มพวกเขาในการต่อสู้ที่ยืดเยื้อกว่า แต่ก็จะมีปัญหากับพวก Mage แล้วก็ Marksman ที่มีระยะการทำ damage ที่ไกลกว่า และทำให้พวก fighter เนี่ยเสี่ยงที่จะถูก kite มากกว่าครับ เพราะฉะนั้นเราต้องคำนึงถึงปัจจัยเหล่านี้เอาไว้เมื่อเล่นเป็น fighter หรือว่าเจอแชมเปี้ยนจากคลาสนี้ จะได้รับมือในเกมกันถูกนั่นเองครับ และวันนี้ก็หมดเวลาของเซกอรอสาระแล้ว ขอให้ทุกท่านเล่นเกมอย่างสนุกและมีสตินะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ